สวัสดีครับ พบกับรายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ รายการที่จะพาทุกคนนะครับมาจุดประกายไอเดียด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวครับ การผ่าตัดเนี่ยครับต้องอาศัยทั้งความรู้ ความชำนาญ แล้วก็สมาธิของแพทย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของมนุษย์เนี่ยครับการผ่าตัดที่ซับซ้อน แล้วก็ใช้ระยะเวลานานๆเนี่ยอาจทำให้เกิดการเมื่อยล้า แล้วก็ส่งผลต่อความแม่นยำในการทำงานของแพทย์ แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ป่วยครับ ด้วยเหตุนี้นะครับจึงมีแนวคิดที่จะมีผู้ช่วยในการผ่าตัดเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดนี้ไปครับ ซึ่งผู้ช่วยในการผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ครับ หุ่นยนต์ผ่าตัดเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงกับการแพทย์นะครับที่ช่วยให้ศัลยแพทย์เนี่ยสามารถที่จะดำเนินการผ่าตัดได้อย่างแม่นยำโดยเฉพาะการผ่าตัดในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กเข้าถึงยาก มีความซับซ้อน หรือว่าต้องอาศัยความประณีต แล้วก็การผ่าตัดที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความผิดพลาดจากการสั่นของมือศัลยแพทย์ครับ โดยศัลยแพทย์จะทำการควบคุมการทำงานของแขนหุ่นยนต์ ในการจับและใช้เครื่องมือผ่าตัดต่างๆ ผ่านคอนโซล ซึ่งมีที่นั่งที่สะดวก และใช้มือและเท้าในการควบคุมหุ่นยนต์ผ่านจอยสติ๊ก ปุ่มกด และแป้นเท้าหรือว่า foot pedal ซึ่งช่วยลดความเมื่อยล้าในการผ่าตัดที่ยาวนาน มีกล้องสามมิติที่ติดตั้งอยู่กับแขนหุ่นยนต์ ช่วยให้ศัลยแพทย์สามารถมองเห็นภาพภายในร่างกาย จากมุมต่างๆ ได้มากกว่าการมองด้วยตาเปล่า หรือผ่านอุปกรณ์ผ่าตัดแบบส่องกล้องที่มองเห็นภาพเพียง สอง มิติ มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ที่หลากหลาย ช่วยให้ศัลยแพทย์รับรู้แรงที่ใช้ในการผ่าตัดเหมือนกำลังสัมผัสผู้ป่วยจริง ๆ หรือส่งสัญญาณเตือนถ้าตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ไม่ปลอดภัย เช่น เข้าใกล้เส้นเลือดสำคัญ หรือใช้แรงมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีการใช้ เอ ไอ ช่วยในการประมวลผลภาพและข้อมูลต่างๆ เพื่อให้สามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้นวัตกรรมหุ่นยนต์ผ่าตัดสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำในระดับมิลลิเมตร และหากมีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอย่าง ห้าจี ที่มีความเสถียร ศัลยแพทย์จะสามารถควบคุมหุ่นยนต์เพื่อทำการผ่าตัดผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลได้อีกด้วย เช่นหุ่นยนต์ถูม่ายที่ใช้ผ่าตัดทางไกลระยะทางกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ได้สำเร็จมาแล้วครับ นับเป็นเทคโนโลยีที่นอกจากจะอำนวยความสะดวกให้กับศัลยแพทย์แล้วนะครับ ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ป่วย แล้วก็ญาติในการเข้ารับการรักษาด้วยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเองนะครับก็มีการพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่น่าภาคภูมิใจเช่นกันครับ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดจาก บาร์ Lab หรือศูนย์เครือข่ายวิจัยประยุกต์ทางเทคโนโลยีหุ่นยนต์และชีวการแพทย์ ถูกออกแบบมาสำหรับช่วยการผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็ก หรือ Minimally Invasive Surgery เอ็ม ไอ เอส ที่ปกติจะต้องใช้บุคลากรจำนวนมาก หุ่นยนต์จะช่วยถือจับอุปกรณ์การผ่าตัดอย่างมั่นคง โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ ทำให้ศัลยแพทย์สามารถทำงานด้วยความแม่นยำสูง และรวดเร็วยิ่งขึ้น และยังมีการพัฒนาระบบที่สามารถควบคุมระยะไกล โดยใช้เทคโนโลยีการสื่อสารหลายรูปแบบ ผ่านระบบเชื่อมโยงเครือข่ายที่ล้ำสมัยเช่น ห้าจี ให้การผ่าตัดจากพื้นที่ห่างไกลโดยศัลยแพทย์ สามารถเกิดขึ้นได้จริงในอนาคต เทคโนโลยีนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องได้รับความร่วมมือจากศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์ วิศวกรชีวการแพทย์ วิศวกรหุ่นยนต์ และนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ในอนาคตจะมีนวัตกรรมทางการแพทย์แบบไหนที่คุณผู้ชมอยากให้เกิดขึ้นอีกบ้าง มาลองต่อยอดความคิดกันนะครับ เพราะนวัตกรรมที่ล้ำสมัยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้จากไอเดียของคุณ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำวันนี้ สวัสดีครับ